สินค้าอีกตัวหนึ่งถือเป็นสินค้าพรีเมียมของเราซึ่งขายดีมากๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณและเรื่องของเซลล์ภายใน COLLY DAY ถูกดีไซน์ออกมาเป็นนวัตกรรมสารอาหารที่ดูแลผิวและเซลล์ถึงระดับ DNA นี่คือส่วนที่เราดีไซน์ เพราะงั้นสารประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นในนี้เราพยายามจะผสมผสานในส่วนของที่เข้าไปยุ่งเรื่องของเซลล์ พูดกันง่ายๆครับ ร่างกายของเราประกอบไปด้วยเซลล์นับล้านล้านเซลล์ ในเซลล์ก็จะมี DNA ภายใต้ DNA ก็จะมีโครโมโซมนะครับ อาจจะฟังยากสักนิดนึง แต่ให้เราเข้าใจว่ากลไกต่างๆเหล่านี้มันส่งเสริมให้เราหน้าเด็กหน้าเด้งผิวดี แก่ช้า ถ้า อนุพันธ์ที่เรียกว่าโครโมโซมนะครับ มันยังแตกตัวอย่างเป็นระเบียบอย่างเป็นระบบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามที่จะให้สารสกัดที่ใส่ลงไปเข้าไปแก้ที่ต้นเหตุเลยครับ หลายคนบอกว่าอ๋อผิวดีเนี่ยเราต้องทานคอลลาเจนถูกครับส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเปปไทด์ไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์อันนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่ส่วนที่ COLLY DAY มีนอกจากคอลลาเจนนะครับที่เป็นเกรดดีอยู่แล้ว เราจะผสมเกี่ยวกับวิตามินดูแลเรื่องของผิวในระดับ DNA หมายความว่าในร่างกายของคนเราครับที่เมื่อกี้บอกไปแล้ว มันมีเรื่องของ เซลล์ต่างๆ มากมาย แต่มีตัวการตัวหนึ่งที่อยู่ปลายของ DNA เราเรียกว่าโครโมโซม พูดให้ง่ายขึ้นครับ ไอ้ตัวที่เหมือนปาท่องโก๋ที่ทุกคนกำลังเห็นเนี่ย มันคือโครโมโซมที่เรียกว่าเทโลเมียร์ มันจะมี ตัวหุ้มปลายเพื่อไม่ให้อนุมูลอิสระเข้าไปทำลายได้ นั่นหมายความว่าเจ้าโครโมโซมนี้ในวันที่เราเกิดความยาวมันแต่ละตัวเท่าไหร่ก็ตาม หากมันยังคงสมดุลไม่หดตัว เราก็จะมีผิวพรรณมีร่างกายระบบภายในทั้งโครงสร้างเนี่ยเหมือนเดิม ถ้าเป็นเด็กก็จะหน้าเด็กหน้าเด้ง ผิวดีไม่แก่เฒ่า ผมไม่หงอก หรือเรียกว่า reborn อะไรลักษณะแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็ เข้าไปจัดทำและผลิตอย่างละเอียดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น COLLY DAY ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มเพื่อผิวเท่านั้น แต่ COLLY DAY เนี่ยเรานำสารสกัดจากธรรมชาติเพื่อฟื้นฟูระดับเซลล์ในระดับ DNA เลยจริงๆครับ เพราะฉะนั้นการบำรุงฟื้นฟูแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่านวัตกรรม Biometrics นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้า COLLY DAY เนี่ยมันเกิดขึ้นจากนวัตกรรมที่เราคิดขึ้นมา แต่ขออนุญาตอธิบายเรื่องเทโลเมียร์ให้ฟังง่ายขึ้นก็คือเจ้าเทโลเมียร์ที่รูปเหมือนปาท่องโก๋ตรงนี้นะครับ มันจะต้องมีความยืดยาวที่อยู่ในร่างกายของเรา เท่ากับจำนวนอายุที่เราเริ่มต้นไม่ว่าจะยาวอยู่เท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่การสลายของเขาเรียกไอ้เจ้า DNA เนี่ยมันทำให้ร่างกายเกิดเป็นโรคหลายชนิด เนื่องจากว่าไอ้เจ้าผนังหุ้มปลายของโครโมโซมตัวนี้ที่ชื่อเทโลเมียร์มันถูกอนุมูลอิสระ พูดให้ง่ายขึ้น วันนี้เรากินสิ่งที่ไม่ดีเข้าไป วันนี้เราเครียดเกิดจากความโทรมของการเจริญวัยทุกอย่างเราจึงต้อง เขาเรียกอะไรครับทำให้เจ้าเทโลเมียร์เนี่ยมันหดมันสั้นมันสลายมันแตกตัวอย่างไม่เป็นระเบียบ นะครับดร.เดวิดซินแคลร์นะครับท่านได้พูดไว้ท่านเป็นนักชีววิทยาและศาสตราจารย์ด้านพันธุกรรมนะครับอยู่ที่ฮาร์วาร์ดท่านพูดไว้เลยนะครับและได้ถูกเขาเรียกอะไรครับได้ถูกยืนยันความเป็นจริงแล้วว่าท่านพูดอย่างนี้ความแก่ความชรานำเป็นโรคที่รักษาได้รู้ไหมความแก่ความชรามันเปรียบเสมือนข้อมูลในคอมพิวเตอร์ที่มันหายไปเราสามารถค้นพบวิธีการกอบกู้ข้อมูลและสามารถ reset ความชราได้ เขาบอกว่าความแก่มันเป็นโรคมันรักษาได้เพราะฉะนั้นด้วยทฤษฎีแบบนี้มันจึงอิงไปทางเรื่องของสารตัวหนึ่งที่อยู่ใน นะครับร่างกายของเราเราเรียกโคเอนไซม์ชนิดหนึ่งเรียกว่า NAD แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากการกินเข้าไปและในร่างกายมีอยู่ด้วยถ้าเรามี NAD มากพอมันเหมือนกล่องแบตเตอรี่ครับเหมือนสารอาหารที่จะเข้าไปฟื้นฟูโครโมโซมเทโลเมียร์ให้ยังคงยืดยาวและยืดขึ้นไม่หดสั้นจากการถูกทำลายของสารสกัดโทษทีครับจากสารที่เป็นอนุมูลอิสระที่เรากินเข้าไปเพราะงั้น NAD จะยืดอายุสุขภาพฟื้นฟูเซลล์ในระดับ DNA ได้นี่คือการวิเคราะห์วิจัยของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราใส่เข้าไปคือสารสกัดที่ดูแลเรื่องผิวต่อต้านอนุมูลอิสระดูแลระบบการไหลเวียนของเลือดการดีท็อกเลือดและที่สำคัญเจ้า NAD เนี้ยอย่างที่บอกครับมันจะไปฟื้นฟูเซลล์นะครับมันจะส่งเสริมการงอกใหม่ของเซลล์ที่เป็นสมดุลอย่างเป็นระบบมันจะสร้างพลังงานของเซลล์ให้ฟื้นฟูอยู่ตลอดเวลามันจึงชะลอความเสื่อมและ ป้องกันเรื่องโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายได้ดีนี่คือเคล็ดลับของ COLLY DAY เพราะฉะนั้น COLLY DAY จึงนำสารสกัดนะครับที่เราวิเคราะห์วิจัยและนำเข้าจากต่างประเทศมาถึง16ตัวและใน16ตัวนี้เป็น16ตัวที่มากกว่า12ตัวที่สามารถ สร้าง NAD ให้เกิดพลังงานเข้าไปสู่เจ้าโครโมโซมที่ว่าเทโลเมียร์ได้ง่ายพูดให้ฟังง่ายขึ้นครับกิน COLLY DAY คุณเพียงแต่ชงดื่มครับมันเป็นขนาดซองนะครับเป็นผงๆข้างในน้ำเย็นๆสักครึ่งแก้วครับนะครับกินสักก่อนนอนวันละ1ครั้งหรือต้องการให้เกิดการฟื้นฟูในระดับเซลล์ที่ดีขึ้นก็กินเช้าและก่อนนอนไม่เป็นอันตรายไม่ side effect นะครับไม่ทำให้มวนท้องรสชาติเหมือนน้ำผลไม้เบอร์รี่ที่อร่อยมากๆอร่อยเน้นเลยนะครับอร่อยมากๆกินแล้วเกิดความสดชื่นแต่แน่นอนครับสารสกัดที่เข้าไปใน 3-10 นาทีเนี่ยมันจะให้พลังงานเซลล์ทันทีนะครับนี่คือเคล็ดลับ หลังจากที่คุณกินเข้าไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบจากการรีวิวหรือจากการกินคือ บางคนกิน 1 2 3 ซองก็รู้สึก บางคนกิน 1 กล่องสิ่งได้เห็นคือ รอยตีนกา ถุงน้ำใต้ตา ผิวที่เขาเรียกที่หยาบกร้านนะครับ ทาแป้งไม่ติดหรืออะไรประมาณนี้มันจะดูดีขึ้น ดูดีกว่ากินคอลลาเจนปกตินะครับ เพราะงั้นตัวนี้เมื่อคุณกินต่อเนื่อง นอกจากผิวดีหน้าเด็กหน้าเด้งลดรอยตีนกา ถุงน้ำใต้ตาดีขึ้นแล้วเนี่ยมันจะช่วยชะลอความชราและลดเขาเรียกอะไรต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายคุณไม่เป็นโรคเสื่อมได้อีกด้วย นี่คือส่วนหนึ่งที่เรา ค้นพบและใส่เข้ามาใน COLLY DAY เพราะฉะนั้นเขาบอกถ้ากิน COLLY DAY เป็นประจำ มันจะยืดอายุเซลล์หรือทำให้หนุ่มสาวขึ้นเนี่ยในระดับ DNA ได้ถึง 7 ปีทีเดียว เพราะฉะนั้นนี่คือนวัตกรรมสารอาหารหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ถูกต้องตามกฎหมายผ่านอย.เรียบร้อย และนี่คือสินค้าขายดีมากๆมากๆนะครับ เราเรียกว่า COLLY DAY ครับ ตัวต่อไปนะครับอ้อนะครับในการในภาวะที่เราเป็นแบบนี้เพื่อเรากินเราบอกกับลูกค้าเราบอกกับทุกคนครับว่า ถ้าคุณกิน COLLY DAY เธอนะ เธอจะแก่ช้าแน่แค่ลดอายุเซลล์ เพราะฉะนั้น COLLY DAY ให้ผลตามสรรพคุณที่พูดไว้